มาครับคุณผู้ชมใครกำลังมองหา Vios สักคันไว้ใช้งานอยู่หรือเปล่าครับอยากได้เป็นรถปีใหม่ๆไมล์น้อยๆคันนี้เลยครับผมคัดมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นคันที่ไมล์น้อยที่สุดในบริษัทเพชรยนต์ได้เป็น Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สองพันยี่สิบ ครับเลขไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน โลคุณผู้ชมครับนี่เดิมๆทั้งคันครับเดี๋ยวคลิปนี้รีวิวให้ดูละเอียดเหมือนเดิมครับหัวน็อตโครงสร้างเม็ดอาร์คทั้งหลายนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนคัดมาให้แล้วยางปี ยี่สิบ นะฮะกุญแจสำรองมีให้ครบทุกอย่างจัดได้จัดนะครับฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหกร้อย ตามไปดูคลิปนี้ต่อให้จบถ้าสนใจกดไลค์กดติดตามแล้วห้ามพลาดครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับบิววีออสมือสองฮะพบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดู Vios นะครับอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะฮะถามว่าทำไมวันนี้คลิปนี้ผมถึงเลือกคันนี้มาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับทะเบียน เจ็ดสองแปดหก นะครับ เพราะว่าคันนี้นะครับเป็น Vios ตัวรองท็อปที่ไมล์น้อยที่สุดในบริษัทเพชรยนต์ณตอนนี้ครับเลขไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน โลนะครับรถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงครับเป็น Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สองพันยี่สิบ นะครับสวยงามมากคุณผู้ชมครับอย่างใดอย่างหนึ่งคือสิ่งที่ผมจะบอกคุณผู้ชมคือ ไมล์น้อยที่สุดในบริษัทเพชรยนต์ไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน โลนะครับ รถเดิมทั้งคันนะครับหัวน็อตฝากระโปรงเนี่ยไม่มีขยับเลยนะก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับคุณผู้ชมครับก่อนอื่นเลยวันนี้นะฮะมันมีเหตุการณ์ในเรื่องของแผ่นดินไหวเกิดขึ้นนะครับตรงนี้ผมต้องขอแสดงความเสียใจนะฮะกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ การสูญเสียทั้งหลายด้วยนะฮะก็ขอแสดงความเสียใจมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับหวังว่าทุกคนจะปลอดภัยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรถคันนี้กันนะครับเปิดหัวด้วยเรทดอกเบี้ยให้ก่อนเลยนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับในการจัดไฟแนนซ์จะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ สี่ ปีนะครับกลุ่มอาชีพข้าราชการและวิสาหกิจพนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะครับสามารถรับดอกเบี้ยเรทนี้ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามีประวัติเครดิตที่ดีอีกนะฮะอย่างเช่นมีผ่อนบ้านผ่อนรถดีตรงเกินปีบัตรเครดิตสินเชื่ออะไรก็แล้วแต่เกินปีเอาไปเลยครับ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ สี่ ปีนะฮะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพันหกร้อย บาทตลอดอายุสัญญาต่างจังหวัดออกรถได้ครับมีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่นะครับถึงหน้าบ้านหรือว่าถึงที่ทำงานเลยนะครับกับราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทได้ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สองพันยี่สิบ แท้ๆเลยนะครับเป็นปีผลิต สองพันยี่สิบ เลยเลขไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน โลน่าสนใจมากเดี๋ยวตามมาดูคลิปนี้กันนะครับเดี๋ยวผมถ่ายรีวิวให้ดูละเอียดเหมือนเดิมครับทุกซอกทุกมุมหัวน็อตเม็ดอาร์คทุกจุดเลยนะครับเริ่มที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับก่อนอื่นผมแจ้งคุณผู้ชมอีกนิดนึง นะฮะรถเนี่ยยังอยู่ในระหว่างการปรับสภาพนะครับยังไม่ได้สปาแบบว่าพร้อมขายนะฮะอันนี้ผมให้คุณผู้ชมมาดูในเรื่องของความพร้อมของตัวรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีกับต่ออ่าขออภัยไม่มีกับสีเปลี่ยนเครื่องอะไรนะครับให้ดูกันเห็นในเรื่องของมาตรฐานก่อนนะครับในเรื่องของริ้วรอยยังมีบางจุดที่ผมจะต้องเก็บงานให้เพราะว่าคันนี้ยังไม่ได้ขัดสีอะไรมานะครับก็ เดี๋ยวมารับชมกันครับ เริ่มที่ด้านหน้าครับนี่ไฟหน้าฮะสำหรับตัวรองท็อปนะครับตัว หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ไฟหน้าจะได้เป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับลูกแก้วกลมๆใสๆแบบนี้นะฮะโลโก้จะมีตัวของ Vios เนี่ยสลักไว้นะครับไฟข้างบน แอล อี ดี แบบ Line Guiding ทำหน้าที่เป็นไฟหรี่นะครับก็มีติดตั้งมาเรียบร้อยแล้ว ด้านล่างนะครับจะมีในส่วนของเขาเรียกว่า daytime running light นะฮะนี่ตรงนี้จะเป็น แอล อี ดี แบบ สี่ เม็ดพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยแล้ว นี่คือ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ตัวรองท็อปครับสำหรับด้านหน้านะฮะก็ Gen สามนะฮะที่หลายๆคนเรียกกันนะครับมันเป็นเจเนอเรชันที่สามนะครับก็จะไล่ตั้งแต่ปี สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันเลยนะครับคันนี้ข้อดีอีกหนึ่งเรื่องก็คือตัวยางนะฮะ ได้มาเป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็มีกุญแจดอกสำรองมีให้เรียบร้อยเลยครบหมดทุกอย่างนะฮะผมก็เลยแนะนำคันนี้แหละมาให้ได้ดูกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าพี่ๆตั้งโจทย์ว่าคุณบิวพี่อยากได้ Vios ปีใหม่ๆไมล์น้อยๆถ้าณตอนนี้นะครับผมมีคันนี้นะฮะคือไมล์น้อยที่สุดแล้วและทุกอย่างพร้อมยางปี สองพันยี่สิบสี่ พี่ไม่ต้องไปเปลี่ยนละพี่ใช้ไปอีก สอง ปี สาม ปีข้างหน้าสบายๆกุญแจสำรองนะครับพี่ไม่ต้องไปทำใหม่มีให้เรียบร้อยแล้วกุญแจสำรองนะครับแล้วได้เป็นรถปี ยี่สิบ ไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน โลกับฟรีดาวน์นะผ่อนอยู่แค่ หกพันหกร้อย เองนะครับล้อแม็กครับแม็กเดิมโรงงานนะครับดิสเบรกทั้งสี่ล้อเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเบรก เอ บี เอส เสริมแรงเบรก บี เอ กระจายแรงเบรก อี บี ดี มีให้ครบถ้วนหมดเลยนะครับยางก็เป็นดันลอปปี ยี่สิบสี่ ใช้ยาวๆแบบยาวๆเลยนะปีนี้ปี ยี่สิบห้า ยางเนี่ยไม่ถึงปีด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าปี ยี่สิบสี่ เนี่ยมันก็กลางกลางปีแล้วนะยางเพิ่งจะเปลี่ยนมาไม่นานนี้เองนะครับใช้ได้อีกยาวๆเลย ในส่วนของภายในนะครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid จะได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับก็เรียกว่าเพียบพร้อมทุกอย่างใครที่ชอบเบาะหนังนะฮะไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรจากเบาะผ้าเป็นเบาะหนังมีให้ครบหมดแล้วนะครับในส่วนของจอตรงกลางนะครับทัชสกรีน หกจุดเจ็ด นิ้วมีให้เรียบร้อยนะครับพร้อมกับกล้องถอย Air Auto มีให้เรียบร้อยแล้วนะฮะคันนี้มันจะมีกล้องมองหน้าติดมาด้วยนี่นะฮะตรงนี้ผมก็ไม่ได้ยึดอะไรนะผมก็คือเดี๋ยวผมติดเข้าไปให้เหมือนเดิมเลยมีกล้องบันทึกด้านหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเสียบเสียบสายไฟตรงนี้นะฮะก็ติดปุ๊บใช้งานได้ปกติทั่วไปนะ คิว ซี Part ครับรถเข้าศูนย์มาตลอดนะครับนี่ คิว ซี Part รถเข้าศูนย์มาตลอดอ่าประมาณนี้นะครับในส่วนของภายในเดี๋ยวผมพาข้ามไปดูฝั่งคนขับอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตไล่โครงสร้างให้พี่ๆดูกันก่อนจะได้เห็นนะฮะว่ารถเกรด A นะครับรถที่ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเป็นยังไงนะครับหัวน็อตครับเสา B เดิมๆไม่มีรอยขยับอะไรเห็นไหมฮะเดิมๆเลยนะสีผิวพรรณเรียบเนียนเสมอกันนะครับแผ่นเพจครับสำคัญมากที่จะต้องดูรถมือสองสักคันหนึ่งแผ่นเพจของรถต้องอยู่นะครับต้องไม่หลุดหายหรือต้องไม่ลอกไม่ถลอกอะไรนะครับนี่เลยปี ยี่สิบ November มันจะข้ามไปปี ยี่สิบเอ็ด อยู่แล้วนะฮะก็คือรถปี ยี่สิบ ปลายปีนะผลิตปลายปีเลยคันนี้นะคุ้มๆครับเลขไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน โลโครงสร้างเดิมๆเห็นหัวน็อตฝั่งนี้ก็รู้แล้วนะครับอันดับสองครับเรามาดูที่มุมประตูกันนะฮะนี่โครงสร้างนะครับ เม็ดอาร์คสปอตทั้งหลายนะครับเดิมๆครับไม่มีรอยแกะรอยแงะเม็ดอาร์คอยู่คมๆกลมๆแบบนี้นะครับรถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงครับคันนี้ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สองพันยี่สิบ นะฮะเลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่นห้าพัน โลนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน โลมันจะมีหลักร้อยด้วยเดี๋ยวผมพาไปสตาร์ทเครื่องดูเลขไมล์กันอีกทีนึงว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน โลเนี่ยกับอีกกี่ร้อยโลนะครับพร้อมกับท้ายคลิปนะฮะผมจะเปิดหน้าห้องเครื่องนะครับให้ไปดูสภาพหน้าห้องเครื่องดูหัวน็อตโครงสร้างต่างๆเหมือนเดิมเลยครับเหมือนที่รีวิวผ่านกันทุกคลิปนะฮะฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับว่าสวยขนาดไหนนะครับนี่กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะครับด้านหลังเปิดขึ้นมาครับเบาะด้านหลังเบาะหนังแน่นๆครับ เรียบเนียนเสมอกันเดินด้ายสีขาวมาปกติทั่วไปฮะหลังคาไม่มีรอยเจิมอะไร นะครับหลังคงหลังคาเดิมๆหมดเลยนะครับจัดได้จัดนะครับใครสนใจเบอร์โทรหน้าคลิปครับมุมขวาล่างเลย ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยยินดีให้บริการนะครับนี่เม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยๆครบๆทุกเม็ดแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของที่จะต้องดูเลยสำคัญนะ ดูได้ง่ายๆเลยแกะตรงนี้ออกมาครับ Vios เปิดมาปุ๊บมันจะมีรอยคีบระบบโรงงานนี่นะครับรอยคีบระบบโรงงานคืออะไรผมก็แจ้งให้ฟังทุกคลิปนะครับคือรอยคีบที่ robot จากโรงงานเนี่ยตอนผลิตนะครับเขาคีบตัวถังรถเราเนี่ยไปจุ่มสีพอปล่อยปุ๊บมันจะเป็นสีนี้มันจะเป็นแบบรอยคีบไว้นะครับอันนี้คือต้องมีทุกคันนะถ้าไม่มีแสดงว่าฝั่งเนี้ยนะฮะมันพ่นสีมันทำสีมันทำอะไรมาสักอย่างหนึ่งอะนะครับแบบนั้นก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่อาจจะมีเข้าข้างนี้อ่ะสันนิษฐานง่ายๆนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดไหมนี่เม็ดอาร์คคมๆกลมๆทุกเม็ดถ้าไอเม็ดอาร์คพวกนี้ทั้งหลายนะครับมันแหว่งมันหายไปแสดงว่าเขาก็ซ่อมมาเหมือนกันนะครับง่ายๆเลยเนี่ยอันนี้เรียงตัวสวยๆครบๆทุกเม็ดเลย นะครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาข้ามไปดูฝั่งนู้นด้วยเดี๋ยวขออนุญาตไปต่อที่ด้านท้ายกันก่อนจะได้ดูทีละจุดวนไปรอบคันนะครับสภาพความพร้อมเห็นไหมครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดครับไม่มีบุบไม่มีบุ๋มไม่มีลักยิ้มสีเรียบเนียนเสมอกันนะครับยางปียี่สิบสี่ด้านหลังเป็นแม็กแล้วก็เป็นดิสเบรก เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชม Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid นะครับมีกุญแจสำรองให้เรียบร้อยนะฮะมียางปียี่สิบสี่ติดรถไปเลยนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ หกพันหกร้อย บาทถามว่าคุ้มไหมนะครับคุ้มครับผมถึงคัดคันนี้มาให้ดูผมถึงกล้าถ่ายมาให้ดูนะครับเดิมทั้งคันเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อด้านท้ายนะฮะดูให้เห็นกับตาด้วยอ่าแล้วก็คันนี้นะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้แล้วสองจุดนะครับเดิมๆมานะครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid เนี่ยจะไม่มีในส่วนของเซ็นเซอร์หลังที่ติดแถมมาจากป้ายแดงหรือว่าติดแถมมาจากโรงงานนะครับสองอันนี้นะฮะหน่วยงานเดิมเนี่ย เขาติดมาให้นะครับก็จุดละเก้าร้อยนะครับสองจุดก็ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับก็มีให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปติดเพิ่มเติมอะไรเรียกว่าออปชั่นฟังก์ชันครบไปเรียบร้อยแล้วนะครับกล้องมองหลังนะครับกล้องถอยนั่นเองมีครบแล้วสำหรับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ครับด้านหลังฮะมาดูกันครับนี่ขายฝากระโปรงปึ๊บอันดับแรกครับที่ต้องดูคืออะไรฮะหัวน็อตฝากระโปรงครับเปิดขึ้นมาครับน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขยับนะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขยับเลยสปอตเม็ดอาร์คทั้งหลายอยู่เดิมๆนะครับนี่คือ Vios รถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงครับคุณผู้ชมสีด้านข้างเล็บจิกเข้าเห็นไหมฮะ สวยๆเดิมๆนะครับสองฝั่งเลยนะดูนะฮะจริงๆเนี่ยผมต้องบอกแบบนี้ หัวน็อตฝากระโปรงเนี่ยดูฝั่งเดียวก็รู้เรื่องแล้วนะถ้าเกิดว่ามันซ่อมมามันคงไม่ไขฝั่งเดียวถูกต้องไหมครับนอกจากใครมือบอนไปไขฝากระโปรงเล่นซึ่งมันก็ไม่น่ามีนะฮะพูดกันแบบภาษาบ้านๆเลยคงไม่มีใครมาไขรถเล่นเฉยๆถูกไหมฮะอ่ะด้านหลังครับคานเดิมๆครับตะเข็บเม็ดอาร์คโครงสร้างครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแกะมาไม่มีแบบว่าตะเข็บโดนแงะโดนสอยอะไรมานะครับมีพวกฟุ้งพวกฝุ่นบ้างเนาะเดี๋ยวผมก็ต้องสปารถกันอีกรอบหนึ่งนะครับด้านหลังกว้างขวางนะใครเก็บสัมภาระอะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลยนะครับ หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดครับตัวรองท็อปออปชั่นครบๆ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหกร้อย นะครับดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า นะครับต่างจังหวัดออกได้ด้านหลังครับ Vios ยังมีเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ให้อยู่นะครับรถสมัยใหม่เนี่ยมันจะไม่มีและยางอะไหล่มันจะเป็นชุดปะยางฉุกเฉินแทนไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ Vios เนี่ยยังมีอยู่นะครับโครงสร้างด้านหลังครับ เดิมๆฮะเปิดขึ้นมาครับแผ่นแดมครับอยู่ครบถ้วนครับซีลทำมะพร้าวฮะสีขาวเปลือกไข่ลากยาวไปเลยฮะสีขาวเปลือกไข่เม็ดอาร์คสปอตทั้งหลายอยู่ครบไม่มีแบบหายไปไม่มีแหว่ง นะครับแผงตั้งท้ายฮะฝั่งนี้ตรงกลางนะครับแผงตั้งท้ายเดี๋ยวผมเอาถุงเครื่องมือออกก่อน อึสอ่ะนี่ดูกันจะชัดเห็นไหมฮะ นี่ ซีลทำมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่นะครับดูให้ละเอียดดูกับผมเนี่ยดูเหมือนกับว่าพี่มาดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับจัดได้จัดคันนี้สวยมากไมล์เจ็ดหมื่นนะครับไมล์เจ็ดหมื่นห้าพันโล สามแสนแปดหมื่นเก้าพันฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันหกร้อย บาทนะครับจัดได้จัดสนใจโทรครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยยินดีให้บริการนะครับชอบจัดครับสำหรับใครที่มองหา Vios ที่อยากได้ปีใหม่ๆไม่น้อยๆฮะคันนี้ไม่น้อยสุดแล้วนะตอนนี้นะครับใครอยากได้ถูกๆมีให้เลือกไหมมีให้เลือกครับ Vios ผมมีให้เลือกกว่า สามสิบ คันนะตอนนี้นะครับ ราคาสัก สองแสนหกหมื่นเก้าพัน ผมก็มีนะครับแต่จะได้เป็นปี สิบเจ็ด สิบแปด แบบนี้นะครับเป็นรุ่น J รุ่น E อ่ะอย่างนี้ก็มีให้เลือกเหมือนกันสำหรับใครที่แบบว่าตั้งงบไว้สักไม่เกิน สามแสน นะฮะมีให้เลือกนะครับนี่ รอยขีดระบอดโรงงานนะครับแต่ครับวันนี้คันนี้นะฮะก็เลือกมาในส่วนของที่มันเป็นไมล์น้อยเป็นปีใหม่ที่สุดเท่าที่มันจะใหม่ได้นะครับก็จะเป็นคันนี้นั่นเองนะตอนนี้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหกร้อย นะครับน่าสนใจนะสำหรับคนที่อยากหาแบบ ใช้ยาวๆนะฮะซื้อทีเดียวไหนๆก็จะซื้อแล้วไหนๆก็จะผ่อนแล้วนะครับขอทีเดียวเลยเอาเป็นปีใหม่ๆไม่น้อยๆเลยคันนี้เท่านั้นเลยครับตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับคัดมาให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยให้ดูเห็นกับตาเลย นี่สวยๆนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับด้านหลังด้านข้างนะครับปิดฝาอ่ะปิดประตูขึ้นมาดูเหลี่ยมครับ เหลี่ยมประตูนะคมคมกลมๆนะครับนี่เดิมๆ สวยงามครับกระจกเดิมแท้โตต้าทุกบาน นะครับมี auto alarm สัญญาณการขโมยให้นะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหกร้อย อ่ะประตูทั้งหลายนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีแกะไม่มีแงะครับ ใครสนใจยังไงติดต่อมานะครับพี่ ศูนย์ แปด ห้า ครับ ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับเบอร์โทรส่วนตัวผมเองนะครับเบอร์โทรก็เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะเอาเบอร์โทรนี้ไป add ไลน์ได้เลยสำหรับใครที่สนใจจัดได้จัดครับน่าใช้งานไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน โลนะครับโครงสร้างครับเดิมๆครับนี่หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขยับครับ นะฮะขยับมาด้านล่างครับแผ่นเขาเรียกว่าสติกเกอร์ลมยางนะครับก็ติดตั้งอยู่ครบถ้วนไม่มีลอกไม่มีถลอกอะไรนะครับน็อตครับเดิมๆไม่มีรอยขยับ นะครับประตูประตูนะลมยางไนโตรเจนนะครับขอบประตูทั้งหลายนะแป้นเบรกแป้นคันเร่งครับดูให้ละเอียดนะฮะดูกับผมนะครับดูนานนิดนึงแต่เห็นชัดเจนเห็นละเอียดนะครับไม่ได้เห็นกันแต่รูป นะครับเห็นแต่รูปเนี่ยบางทีรูปมันแต่งกันได้ให้พูดตรงๆถูกไหมฮะรูปมันแต่งกันได้นะครับดูผ่านคลิปนะครับเห็นชัดเจนทุกอย่างอ่ะนะครับขึ้นมาบนตัวรถครับมาดูออปชั่นฟังก์ชันกันบ้างโอ้โหแดดลงขออภัยด้วยนะครับพอดีแดดมันลงเนาะถ้าเกิดว่ามันย้อนแสงอะไรแบบนี้ยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ traction control ครับการเลื่อนการถลายการล้อหมุนฟรีมีให้กระจกมองข้างปรับปรับพับไฟฟ้านะครับเรียบร้อยแล้วจอตรงกลางครับทัชสกรีนขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับนี่รองรับในส่วนของเขาเรียกว่า ยู เอส บี T-Link นะครับอ่าบลูทูธได้นะครับระบบแอร์เป็นระบบออโต้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเป็นระบบออโต้เลยเกียร์ออโต้ ซี วี ที แบบเจ็ด speed นะครับหัวเกียร์เนี่ยเป็นสีดำเงาด้วยแล้วก็หุ้มด้วยหนังอีกทีหนึ่งคันเกียร์จะเป็นโครเมียมนะครับดูเลขไมล์ครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน กับอีกแปดร้อยห้าสิบสี่กิโลเมตรผมตีให้ว่าเป็น เจ็ดหมื่นหกพัน โลเลยก็ยังน้อยอยู่ดีนะครับก็ยังน้อยอยู่ดีแอร์แบ็กคู่หน้าสภาพของอ่าคอนโซลต่างๆภายในครับสวยเอี่ยมเดิมหมดทุกอย่างคุณผู้ชมดูตกแต่งด้วยสี rose gold นะครับไอสีชมพูตรงนี้เขาเรียกว่าสีทองดอกกุหลาบมันจะออกเป็นสีทองอมชมพูนิดนึงนั่นแหละเขาเรียกว่า rose gold นะครับคอนโซลนะครับไม่มีในเรื่องของรอยเจาะทะลุไม่มีสติกกงสติกเกอร์อะไรสวยเนียนกริบไปเลยนะครับอ่ะท้ายคลิปนะครับมาแล้วนะเปิดฝากระโปรงเรามาดูหน้าห้องเครื่องกันครับเช็คหน้าห้องเครื่องกันอีกทีหนึ่งนะครับเพิ่มเติมความมั่นใจนะฮะในการซื้อรถนะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะฮะคันนี้ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สองพันยี่สิบ ครับรถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงครับคุณผู้ชมนะฮะสติกเกอร์หน้ารถยังมีอยู่เลยเขียนว่าเทเวศอ่ารถหน่วยงานอะไรลองลองนึกภาพตามแล้วกันนะครับอ่ะนะฮะไปดูหน้าห้องเครื่องกันต่อครับเชิญรับชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์กันนะครับแดดลงนิดนึงนะฮะอาจจะเห็นเงาผมบังเนาะอ่ะนะฮะในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเป็น Dual วี วี ที ไอ นะครับสี่สูบแถวเรียง ดี โอ เอช ซี ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งจุดห้า ลิตร หรือว่า หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินครับได้สูงสุดถึง อี แปดสิบห้า เลยห้องเครื่องครับแห้งสนิทนะฮะดูห้องเครื่องครับแห้งสนิทไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันของเหลวไหลรั่วซึมฮะ mark สีโรงงานตามคอท่อตามจุด spot ต่างๆนะครับก็ยังมีให้เห็นนะครับเนี่ยสีเหลืองทั้งหลายนะนี่สีชมพูเห็นไหมฮะพวก mark สีโรงงานนะครับนี่ มีให้เห็นเครื่องยนต์คือแห้งสนิทอันนี้คือผมยังไม่ได้ล้างห้องเครื่องเนาะเดี๋ยวพอล้างแล้วมันก็จะสะอาดสะอ้านกว่านี้อีกนะครับอันนี้ให้ดูก่อนนะครับอย่างน้อยๆคือเราเห็นฝุ่นก็จริงแต่เราไม่เห็นคราบของเหลวไหลรั่วซึมเลยโอเคไหมฮะคุณผู้ชมเคลียร์เคลียร์กันไปทีละจุดนะครับนี่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เช็ดเลยยังมีฟงมีฝุ่นอยู่เลยนะครับก็เบ้าโช้คฮะเป็นส่วนที่เปลี่ยนไม่ได้เป็นสิ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นโครงสร้างรถนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยแงะอะไรนะครับโครงสร้างตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆสติกเกอร์มอกชัดเจนนะครับคานครับน็อตคาน เดิมๆครับคานฝั่งขวานะฮะน็อตแก้มครับไม่มีรอยขยับ ฝากระโปรงฮะน็อตฝากระโปรงตัวในครับแล้วก็ตัวคานนะฮะคานด้านขวานะครับเม็ดอาร์ครอยซีลทั้งหลายนะครับเดิมๆเลยไล่ขึ้นมาที่หัวน็อตฝากระโปรงครับฝากระโปรงฮะหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับดูให้ชัดเจนนะครับน็อตไม่มีขยับเหลี่ยมคมๆกลมๆเลยพร้อมกับตาปั๊มโตโยต้าครับฝาเดิมโตโยต้าแท้ป้ายแดงนะครับคานด้านขวาฮะไม่คดไม่งอไล่ลงมาครับนี่ฮะน็อตไม่มีรอยขยับขยับไปครับฝั่งนี้นะครับน็อตไม่มีขยับครับคานซ้ายนะครับไฟหน้าฮะไทโคยโตะเดิมแท้จากป้ายแดงนะครับไล่ไปที่แก้มครับน็อตแก้มนะครับน็อตคานเดิมๆนะครับน็อตแก้มฝั่งซ้ายนะครับ เบ้าโช้คฝั่งซ้ายครับตะเข็บเม็ดอาร์คเห็นไหมครับไม่มีแกะไม่มีแงะอะไรทั้งสิ้นขาครับฝั่งนี้คานซ้ายน็อตไม่มีขยับครับ อ่ะสวยๆเดิมๆในราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน แล้วเอา Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี ยี่สิบ ไปขับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันหกร้อย นะครับดอกเบี้ยถูกๆ สองจุดเจ็ดเก้า ประวัติเครดิตดีเอาไปครับ สองจุดสามเก้า นะครับสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศชัดเจนครับซีลนี่แสงเยอะๆดีเลยนะครับผมจิกซีลให้ดู เห็นไหมครับรอยซีลเล็บจิกเข้า นะฮะธรรมดาทั่วไปเลยครับรถมาตรฐานเกรด A รถหน่วยงานเช็คประวัติศูนย์ได้หมดครับรถเข้าศูนย์ทุกหมื่นโลหรือว่าทุกหกเดือน สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันหกร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี ยี่สิบ คุณผู้ชมครับข้อดีคืออะไรฮะเลขไมล์น้อยที่สุดแล้วครับในบริษัทตอนนี้นะฮะสองคือปีใหม่ครับเป็นรถผลิตปี ยี่สิบ เลยฮะแล้วก็เรียกว่าเป็นปี ยี่สิบ ปลายปีเลยนะครับมีกุญแจสำรองให้เรียบร้อยครับยางครับเป็นยางปี ยี่สิบสี่ ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรแล้วนะครับภาษีพรบผมมีให้ครบหมดเลยนะครับเรียกว่าถ้าสนใจติดต่อมาซื้อได้จัดได้จัดชอบจัดครับแค่นั้นเลยนะครับแล้วทุกอย่างมันพร้อมหมดแหละนะครับรถก็พร้อมเดี๋ยวผมสปาดูแลให้ครบจบทุกอย่างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับติดต่อผมได้โดยตรงนะครับ บิววีออสมือสองนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับยินดีให้บริการเลยเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้ก่อนเลยนะครับยินดีให้บริการนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้าครับสวัสดีครับ